ว้าว โอ้ยเสียงกรี๊ดดังกว่าร้องเพลงเมื่อกี้อีกอ่ะ
เราควรดีใจหรืออะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ชงยังไงนะ
เมื่อกี้ชง <laughs> หมายถึงว่าตรงไหน เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว ถ้ามีอีกเพลงหนึ่งขอดังกว่านี้ได้ปะ ได้ไหม
ถ้ามีอีกเพลงหนึ่งเต้นด้วยได้ปะหมายถึงว่าทุกคนนะ
โอ้ยข้างหน้าโดนเหยียบแน่เลยอ่ะ
ลุกยากเอาคนข้างๆก็ได้ถ้าเต้นไหว ไม่น่าชวนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีคนเดี๋ยวคนเดินห้างเดินไม่ได้
ผมเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนเขาเต้นไหว
ถ้าใครไม่เต้นแปลว่าไม่ใช่วัยรุ่นเหรอ
ใช่ถ้าใครไม่เต้นจะแปลว่าไม่ใช่วัยรุ่น
เออพี่ไม่ใช่วัยรุ่นแน่นอนพี่แก่แล้ว
<laughs> อ้าวต้าอู๋ออฟโรดหายไปไหนแล้วเนี่ย
ถึงคิวคุณแล้วคุณไม่ออกมาเหรอครับ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ต้าอู๋
ครับครับ
ออฟโรดอยู่ไหนอ๋อ
อยู่นี่ครับพี่
มาแล้วพี่
อยู่นานมาก
อยู่นี่ครับพี่ เอโย
ไปทำอะไรกันนานจังเลยหลังเวที
เออไปรอพี่ๆสองคนใช้เวลาอยู่ด้วยกันบนเวทีเนี่ย
อะ เออ
อ๋อเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
จริง ก็เมื่อกี้เห็นคุยกับแฟนคลับแล้วแฟนคลับเขาก็กรี๊ดกันไม่หยุดก็เลยอยากอยากให้พี่สองคนอยู่ด้วยกันไง
อู้ เราวันนี้ขยันจริงๆ
เอ่อวันนี้เรา เราจะไม่เปิดศึกกันนะ
ใช่วันนี้เรา
วันนี้เราจะเป็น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 ทีมเดียวกัน
เราเราจับมือกันก่อนดีกว่ามาจับมือ
โอเคจับมือกันก่อนนะพี่
วันนี้เราต้องช่วยกันเยอะเลยแหละพี่
วันนี้อย่าแกล้งกันนะพี่
อ่ะ ครับครับ
วันนี้ไม่ใช่แค่เราสี่คนช่วยกันนะฮะ
ครับ
เดี๋ยว
คนจะช่วยพวกเราใช่ไหม
เดี๋ยวทุกคนเขาจะช่วยเราร้องเพลงด้วย
เออ
เออ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแต่ว่าส่ายหัวกันเต็มเลยนะ
เออพร้อมอ่ะ
พร้อม
ต้องถามอย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงได้ไหมครับ
พร้อม
ยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไรได้ไว้ก่อน <laughs> ไหนผมเห็นนะคนที่พูดว่าได้เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ปากไม่ขยับนะผมจำหน้าไปแล้วผมบันทึกไว้แล้ว
อ่ะอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
อ่า
อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ซาวเขาเปิดเพลงหน่อยฮะ